ด้วยเช่นเดียวกันครับ มาดูเกมสุดท้ายกันดีกว่าครับ Ocean View ครับออก base camp สำหรับไล่เครื่องบินในเกมนี้ครับ
มาดูกันครับว่าทีมนี้ ทีมใดดีกว่าว่าใครจะได้บูย่าครับท่านผู้ชม เกมกลับมาเริ่มอีกครั้งหนึ่งครับในเกมที่ 4 ตามเพื่อนกันมารับชมไปเยอะนะครับแท็กเพื่อนกันมาดูกันได้ นะกดไลค์กดแชร์กันไปครับ แล้วก็ช่องทางการติดตามข่าวสารครับฝั่งของการแข่งขัน Snapdragon Pro Series Free Fire นั่นคือทางเพจ ESL Thailand ด้วยนะครับช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ในส่วนของ Twitch ด้วยนั่นเองครับ มาครับ
เดี๋ยวดู Reverse Race หน่อยครับ ไปถึงไหนกันนั่นแหละครับ ไปกับ PE Sport ตามที่เราคาดกันไว้ แล้วก็น่าจะเป็นไฟเดียวในเกม รวมถึงจะมี RRQ ไปแจมหรือเปล่าครับ โอ้ มาครับ โอ้ แล้วก็ส่ง เลกาลอสไปบริเวณท่าเรือคนเดียวครับ แต่ตอนนี้ไอเจก็ยิงกับ Expand กันอยู่ครับ
และไอเจลงจุดที่ไม่ได้เป็นเมืองตายตัวด้วยนะครับลงมาแบบกึ่งๆเพราะว่าเห็นหลายทีมที่ตัดมาเยอะเหมือนกันครับ Expand หลงมา ดูฟาสโดนล้อมโอ้โหแล้วตามมาซ้อนกันไวมากครับสำหรับไอเจ หนึ่งอีลิมแรกครับไกลๆก็มี V Gaming ด้วยที่ได้ยินเสียงปืนทยอยยกพวกตัวเองมาครับแต่ว่าเขาขับรถหนีแล้วนะไอเจ เลี่ยงครับสไตล์ต้นเกมที่ไม่รีบในการไปชนไฟครับแต่เวียดนามก็เร่งคะแนนเหมือนกันครับทีมนี้ V Gaming เปิดดาวเพิ่มเติมครับจากคาบี้
แล้วก็สมิงครับไปยิงมาได้1คนเหมือนกันครับ
เปิดไฟกับพีสปอร์ตครับดูที่ว่าเวียดนามจะจบ 12 เพิ่มเติมอีกไหมคะแนนยังไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่ครับ3เกมที่ผ่านไป
เอฟซีดึงไดมอนด์กลับขึ้นมาแล้วนะครับวีเกมมิ่งเหมือนจะหาไอเจอีกหนึ่งคนอยู่ไม่รู้อยู่ตรงไหนครับตอนนี้
ทันหรือเปล่าแล้วมี UAV ด้วยเจอไอเจหนึ่งคนครับเปิดมาหนึ่งน็อกดาวน์ก่อนเลยแล้วเนโร่ครับฝั่งขวาบนบ้านฝั่งของ Reverse Red ก็โดนเปิดเหมือนกันครับเนมเลสเจอเนโร่ดักตัดไปก่อนครับไฟนี้ยังอีกยาวครับรวมถึง RQ ที่ดักอยู่หน้าเมืองด้วย จะรอดไหมทีมนี้
โอ้โห แล้วเนโร่ headshot ใส่เอ็กโพซี่ไปอีกครั้งหนึ่งครับ อยากเห็นว่าตอนนี้ fight ก็ถึงไหนแล้วเพราะว่าริเวอร์เลสเสียไป2 diamond headshot ดอนคลายกลับคืนมาครับมี RQ มาอีกหนึ่งคน
โอ้ยใจคอตรงนี้
โอ้ RQ โถม3แล้วครับ
ใจคอไม่ดีแล้วครับ Reverse Red แล้วปีสปอร์ตโดนแจมา RQR แล้วยิงเพลินไปหน่อยแล้วดุดครับคนเนียน5คิวเล่ตัดมาหมดเลยครับนี่กะเอา2ทีมในเมืองนี้เลยทีเดียว
แต่ถ้า RQ เสีย1คนก็มีทรงที่จะไม่ดีเหมือนกันแล้วยิงมาเรเซอร์กับเนโร่แล้วเป็นเนโร่ที่จัดให้แบบเต็มๆครับ
โอ้ย
3คนเพื่อนมาช่วยหรือยังเพื่อนอยู่ไหน โอ้อยู่ด้านในครับแต่ว่ามาแค่คนเดียวแบบนี้น่าจะร่วงไปทั้งคู่เลยหรือเปล่าครับส่วนทางด้าน Reverse Red ถอยออกไปแล้วแล้ว RRQ เก็บมา4 Eliminate
โอ้เพียงแค่การมา3คนเท่านั้นในเมืองนี้ครับรวมถึง พีปอร์ตยังมีโอกาสจะโดนจบ 12 อีกเกมด้วย
โอ้อยู่ดอนคลายอยู่ไกลๆสมิงอยู่ไกลๆเหมือนกันแต่ว่าการขยับเคลื่อนที่ไปของสมิงมันจะเจอกับทอรัสอะครับ
เสี่ยงจบ 12 ทั้งคู่เลยครับ ทั้งฝั่งของ Reverse Red ที่เหลือสมิง แล้วก็ P Sport ที่เหลือดอนคลาย
จริงๆนะตอนนี้ในระดับ international มันไม่มีใครยอมเลยนะถ้าเขารู้ว่าเมืองมันอยู่ข้างๆแล้วเขาตีกันเขามาแน่ครับ
โอ้โห
บางทีเมืองไม่ได้อยู่ข้างๆด้วยอ่ะ โอลาสมิงโดนทอรัสไล่เรียบร้อยเลยครับจบ12ครับ อย่างที่บอกไปว่าเล่นยากครับเกมนี้
โดนล้อมตัดหมดเลยครับเป็นถิ่นที่ฝั่งของอินโดก็เล่นอยู่ในโซนนี้อยู่แล้วด้วยครับ คือเหนื่อยกับ P Sport ไม่พอมี RQ มาทำให้งานยากเข้าไปอีก โอ้แล้วพอจะไปชุบเขาเปิดวงแดงด้วยครับ timing ดีเหลือเกินในการเปิดค้นหา โอ้เดี๋ยวรอดูทีมอื่นครับส่วนทีมไทยเองเนี่ยในช่วงต้นเกมครับก็มีปะทะอยู่บ้างครับบุรีรัมย์กับฝั่งของ X-Pan แต่ว่าก็เป็น X-Pan ที่ไปเยือนส่งคนไปแลกเล่นขำๆหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเสีย1 elim ให้ไทยไปรวมถึง JV Sport ด้วยที่ไปซัดกับ Onyx 2ตัวมาเหมือนกันครับแล้ว Onyx ก็ยังคงดึงกลับมาแล้วแลกกันไป
จังหวะแบบนี้ครับจะได้เห็นการไฟแบบเต็มตี้หรือเปล่า V Gaming กับ IJ
โอ้ยแล้วเล่นไวครับ Gaming นี่ก็คะแนนไม่สวยเหมือนกันครับ2เกมกับ P Sport
โดนยิงคอมาข้างหลังครับไอวอลมีแต่ไม่ใช้ครับเลือกที่จะแดชกลับเข้าบ้านก่อน
ประมาทไหมดูแล้วจะประมาทมากนะเพื่อนยังไม่มาแต่ว่ารีบเล่นเร็วไปหน่อย
โอ้
กลับมาอีกหนึ่งทีครับอีกฝั่งหนึ่งไอ้เจ้าออราวจำกอยกับออนิกซ์ เก็บมา1ตัวครับตัดน็อกดาวน์
จะเล่นให้ได้ครับ เดอะแชงว่ายังไง เห็นแล้วด้านซ้ายเอ้าไม่โดดเข้าไปด้านในก็สวนก็อยู่ตรงนี้แล้วปิดไอวอลบาร์ไว้ก่อนนะเคโรโรน็อกเอฟไปได้แล้วครับ
โอ้ย
โอ้แล้วเจวีเหมือนจะโดนน็อกดาวน์ไปอีกหนึ่งคนเหมือนกันแล้วไล่กันไปก็ตรงนี้สำหรับ IJ กับ V Gaming ลิมิตก็เฮดช็อตไปได้อีกหนึ่งคนครับ
โอ้ย JV เหรออยากได้ต่อเนื่องเปิดเข้ามาแบบค่อยๆเปิดนะฮะแล้วตรงนี้มีคนหลงไหม หนึ่งตัวก่อนครับวีเกมมิ่ง ค่อยๆตัดไป5ตัวครับต้นเกมกับการเก็บ IJ พอ2เกมท้าย IJ ดูไม่สวยเท่าไหร่เลยนะครับกับการเล่นแบบนี้ เหมือนโดนทับตลอดเวลา
ใช่
โอ้ต้องหาเมืองเล่นไปเรื่อยๆครับ
โอ้มาอีกแล้วครับ RRQ ครับ อาเบจะวิ่งขึ้นไปใส่พี่เจ๊กแล้วพี่เจ๊กออกตาสี่ โอ้
ไม่ต้องนับเลขครับ
ดูครับ เรียบร้อยครับ
โอ้แล้วเอาปืนพกเปิดหัวด้วย แต่ว่ามาคนเดียวแบบนี้ก็เจอ4รุมไปเลยครับ หนักเลยครับแบบนี้ JV คูก้าครับไปเปิดกับวีทานจากฝั่งของวีเกมมิ่ง1น็อกดาวน์ครับ ต้นเกม JV Sport ครับยังสามารถประคองตัวเองไปได้ดีอยู่ไม่ได้เสียหลักไปเยอะเท่าไหร่ครับ โอ้แล้วดูครับออกมาดัก แต่วีเกมมิ่งเหลือคนเดียวไม่หวั่น สู้สุดใจและโดน snipe จากลิมิตเข้าหัวไปครับไม่ต้องเล่นกันเลยทีเดียว
แล้ว JV พยายามจะหาเหยื่อรายต่อไปครับนี่ครับมีทั้ง V Gaming มีทั้ง IJ แล้วตอนนี้โฮมบอยยิง PE ไป1คนก็ LBT โอ้โหแรงเกินไปหรือเปล่าเนี่ยโทก้อน
ได้ข่าวว่าอาจารย์เอ็กเทนชั่นได้กล่าวไว้โทก้อนจะโดน nerf
มันต้องโดน <laughs> มันอาจจะต้องโดนแหละมันดูโกงๆไปนะตอนนี้
มีแววแบบนี้ให้ซองชนิดอื่นได้เกิดกันบ้างนะ ไม่งั้นนี่โอ้โหเล่นกันอยู่กระบอกเดียว
ครับ
<laughs> ได้ข่าวว่าซองยาว3ขีดนี่ยังไม่แรงเลยนะตั้งแต่โดน nerf มา
แล้วพอมันปิด skin อะ ซองยาไม่แทบจะไม่มีคนเล่นเลย
ใช่ สายล่ากหัวว้าวุ่นเลยอะ <laughs> ยิงหัวบางทีไม่ตายนะ
2 damage อะใครจะไปตายยังไง
<laughs>
<laughs> โอ้
นี่ครับไปแล้วครับ ไอเจครับเกม4สกอร์นี่หายแบบอยู่ๆก็ดิ่งกราฟลงทันทีโอ้ขึ้นสุดลงสุดหรือเปล่า
แม็กเซเว่นนี่แทบจะไม่มีใครเล่นแล้วตอนนี้
โอ้อยากให้ buff มากเลยยิงง่ายนะเอาจริงแต่ว่าถ้าเกิดแบบยิงเผื่อเยอะไปหน่อยเดี๋ยวเป้าแตกนะครับ
<laughs>
บอกเลยว่าสาดไประยะประชิดก็ยังยิงไม่โดนครับ
โอ้วงหนีบุรีรัมย์สุดขอบโลกเลยครับแอทแทกออเราเข้าวงแล้วส่วนทอรัสก็กำลังขยับครับ
โอ้โหวีเกมมิ่งยังชุบกลับมาได้นะครับยังเล่นกันอยู่ที่เขตป่าแดง
ออนิกฉลาดเล่นนะครับเลือกที่จะไปเล่นบริเวณ หมาหมุนตรงนั้น แล้วก็มีตู้มีวง สวยเลย
แล้ว RQ ต้นเกมนี่ไปไล่เขาไว้เยอะนะครับแต่สุดท้ายกลายเป็นทีที่เล่นนอกวงแทน จะกลับเข้ามาทันหรือเปล่าระวังเจอโฮบอยในการดักตัดวงนะครับ โอ้แล้วเลือกทางลัด เปิดตู้เอาของฮะ เปิดห้องแลบมาแล้วใกล้ๆนั้นมี Expand ครับขึ้นตู้แล้วรู้แล้วด้วยเสียงรถมันดังครับ เอาหัวไหมโปเต้เอาหัวนี่โอ้เป็นลิมิตครับ
โอ้ยหนึ่งน็อกครับ
น็อกดาวน์มา
แล้วดันเลยครับ
โอ้แล้วโถมเร็วนะพี่เมฆนะ
โอ้ยอย่าบอกนะว่าเขาชุบทันอ่ะ โอ้โหชุบทันแต่ว่าหงายท้องครับแล้วเอามาอีก2อีลิมครับเจวี
อุ้ย
ส่วนเพื่อนเขาเหลือคนเดียวก็ทูฟาส มีคนที่เปิดแกนวาวิ่งเข้าชาร์จไปแล้วด้วยครับทูฟาสกับโปเตเต้เอาเฮ้ยเขาแดนออกมาแล้วยิงอ่ะแต่ว่าเพื่อนมาแล้ว
โอ้โห
พื้นที่เล่นกันต่อครับ โหเหนียวครับเหนียวครับยังเอาตัวรอดได้แล้วก็จบตรงนี้แหมมีการจะวนเข้าตู้มาชุบครับ
โอ้โหแล้วเล่นอย่างเถื่อนครับ JV ในรอบนี้
10 อีลิมแล้วนะ
9 10 elim แล้วด้วย ถ้าไป top 3 เกมนี้มีแววที่จะรักษาอันดับหน้าแรกไว้ได้
ครับ
จะเด้งกลับมาได้เยอะแค่ไหนครับเดี๋ยวรอดูในรอบนี้
ผ่านไป9นาที10ทีม35ชีวิตที่เหลือรอดอยู่ครับ เด็กเซลต้องหาตู้ดึงก่อนน่าจะได้สัก 2-3 คน
แล้วแถวนี้ V Gaming ตายเกลื่อน ยิงกันไปเยอะครับ โอ้แล้ววงแรงด้วยไม่มีรถแล้วเขาเอาไปหมดแล้วครับโดยเฉพาะ JV โอ้หาเลยครับเผลอๆจะตายวงนะ งมเหรียญไปเอาเพื่อนเข้าวงไปก่อนก็ยังดีครับ ไหลมาเรื่อยครับบุรีรัมย์เกมนี้ก็ วงหนีไม่พอก็ยังเพิ่มความยากโดยการที่จะต้องยอม ผ่านพื้นที่ยากๆนะครับเพราะว่าหลายทีมเองก็เข้าไปรอกันเยอะแล้วด้วย รวมถึงด้านในครับวีเกมมิ่ง ไปต้นเกมโดนมาเยอะนะพี่เมฆแต่สุดท้ายนี่ก็ยังมาตั้งหลักในที่เขตป่าแดงครับแล้วตั้งหลักมา ไอเทมก็พอได้สู้บ้างเลยครับ
เมื่อสักครู่ในเคโรโรเก็บคิวเนโรจาก P Sport ไปได้ครับ แล้วออกัสครับยิงต่อเนื่องเลย P Sport ครับโดน2ทีมจากไทยแลนด์ประกบหรือเปล่า
ตีมาเรื่อยๆครับ Excel Aura เกมนี้มานิ่งๆครับค่อยๆกิน ทีละตัวมาเรื่อยๆครับเก็บ1เก็บ2ตามทาง โอ้แต่อยากเห็นขึ้นไปติด top 3อยู่เหมือนกันครับ3เกมวันนี้คะแนนยังไม่มาเยอะสักเท่าไหร่ แล้วมุมนี้เปิดมาจากวีเกมมิ่งครับ โอ้เอ็กแพนคอบบ้าจะตายเอา แล้วหลังเข้าหรือเปล่ามาจากทาง JV ครับ โอ้แล้วน็อกดาวน์
แล้วน็อกไปแล้วครับน็อกไป2ครับ JV เอาเยอะจัดๆอาจจะโดนสวนกลับคืนมาเหมือนกันโปเตเต้จะน็อกแล้วน็อกไปแล้วเหลือ2คนแต่ยิงตรงนี้น็อกไปอีก1 Expand จบ10ไปก่อนครับลิมิตตามเก็บงาน LBT ก่อน
ยังดีครับที่ลิมิตตัดคนคนนี้ได้ครับ LBT ไม่งั้นนี่ตัวหน้าครับฝั่งของ JV อาจจะเล่นยากครับจากการโดนตัด damage มาแบบนั้น ไหลต่อเนื่องครับฝั่งของ JV เกมนี้14 elim เข้าไปแล้วลากสัก20 elim ติด top 3ผมว่าสวยเลย
โอ้แล้วมีสิทธินะเพราะว่านี่มันจะแค่10นาทีผ่านไปเองครับวงยังเหลือคนอีก31คน
ก็หวังว่าจะไม่ไหลไปเจอบุรีรัมย์ครับที่ตอนนี้ค่อยๆออกมาจากเมืองแล้ว โอ้แล้วเล็งรอยังไง บุรีรัมย์มาครับขยับเข้ามาเฮ้ยแล้วเห็นด้านหน้า Attack All Around ครับ เปิด UAV เช็คแล้วด้วยครับเจอกันแบบนี้
หัวไหม
ไหลแล้วอ้าวแล้วฝืนเล่นนี่ไปสะกิดมาแต่ฝั่งนี้ซัดกันแล้วจะเป็นทีมไหนที่รอดไปครับทีมไทยเป็นภาพที่ไม่อยากเห็นครับไทยยิงกันเองแต่ก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้เพราะเขาไม่รู้ว่าข้างหน้าคือใคร
โอ้แล้วเหมือนจะถอยกลับไปก่อนครับ AA เลือกเล่นใน บริเวณโซล่านะ
ผมสวยสุดด้วยครับกับมุมนี้แต่ว่าบุรีรัมย์กำลังจะเทรดคืนมา จะสำเร็จหรือเปล่าครับหรือว่าจะมีมือที่3ในการเข้ามาตัดในจังหวะแบบนี้ เช็คให้ชัวร์ครับบุรีรัมย์เลยเลือกที่จะเล่นช้าก่อน แต่ก็แอบระแวงครับมือที่3ไกลๆก็มี JV กับทอรัสครับที่จะล้อมยิงเข้ามาแล้วเห็นก่อนด้วยแล้วไปเปิดทางนู้นก่อนเลยพี่เมฆ
เลือกที่จะว้ามาแล้วปิดงานทอรัสกันแล้วเจ็บชิปหายข้างบนเนี้ยเอายังไงดีครับวาสนาจะขึ้นเลยหรือเปล่า ขึ้นไปแล้วก็เพื่อนเขาขึ้นไปแล้วแดดตามมาไอวอลเปิดงานพอดีแต่ว่าข้างในเขามี2คนแล้วโดนสวนกลับคืนมาก็โมชีน้องดาวไปส่วนตรงนี้ลิมิตกับวีเกมมิ่งจะดันใส่ JV แล้วมี AA อยู่ข้างหน้าด้วยแบบนี้ยิงกันยับยับแล้วครับแล้วก็ RQ ยังตามหลังมาได้อีกครับ
โอ้แต่ว่าคิวเองตัดเยอะเหมือนกันครับ สร้างหายนะในการเข้าวงครับเพราะว่าตอนนี้ JV โดนล้อมหน้าหลัง โอ้แล้วเล่นหนักเลยจังหวะแบบนี้อันตรายมากครับฝั่งของ JV ดับกอสโดนดึงกลับมาแล้วบุรีรัมย์เองเข้าไปเทเป็นเดวิดครับเก็บโจนาไปตอนนี้ไฟสองฝั่งเกิดขึ้นพร้อมกัน RQ เข้ามาครับกำลังจะถล่ม2ทีมไทยแล้วบุรีรัมย์จบที่8ไปเลยครับอ้าวช็อกเลยครับแบบนี้เข้าไปชาร์จทอรัดแท้ๆ
โอ้แล้ว
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
JV จบ6ครับพีสปอร์ตตามไปติดๆเลยครับแล้ว
โอ้โห
AA จบ5 ไหลหมดเลยครับทีมไทยหมดเกลี้ยงแล้วครับเกมนี้
อินโดเหมา3ทีมไทยครับเป็นเรื่องที่ช็อกโลกครับ โอ้
วันนี้เร่งจังหวะไปหน่อยนะผมว่า ช่วง4เกมแรกดูจะเร่งจังหวะแต่ว่าตอนนี้ทอรัสกับ RRQ ยิงกันเอง
ดีไป ทอรัสหรือว่า RQ ครับจะผ่านเข้าไปสู่วงต่อไปจะเป็นใคร ตัดมานอตเลกลอสครับเช็คมายิงตัดเข้ามา damage เจ็บหนักมากครับคอเพื่อนเจ็บแต่ตัวเองเจ็บกว่าเอเบครับเปิดเข้ามาตรงนี้ได้1น็อกดาวน์ตามเข้ามาจังหวะ2ครับด้านนอกเดวิดโดน trade แรกเข้ามาเป็นเรเซอร์ครับเปิด double knockdown double knockdown แล้วจะเป็น triple knock ด้วยครับฝั่งของเรเซอร์และเป็น RQ ครับเรเซอร์เก็บ3ส่งทอรัสจบ4
15 elim จาก RRQ ต่อเนื่องกับ Onyx แล้วก็ Homeboys ด้านในนี่ยืนรอแล้วแต่ว่ามันโดนประกบจาก2ฝั่ง Onyx โอ้โหดูครับ Homeboys เกมนี้ยังไม่มีน็อกเลยนะ เล่นดีมากนะครับไม่มีน็อกไม่มีตายครับ
มาเนียนๆแต่ว่าจะมาเจอความเดือดของอินโดจะไหวหรือเปล่าและอินโดยังคงยิงกันเองต่อเนื่องครับ ตัดมาเป็นเอเบระเบิดน็อกดาวน์จากแฟตฟีดแล้วใส่คารีน็อกดาวน์ไป ไหลมาเพิ่มเติมได้ไหมมุมยังคงสวยกว่าครับออนิกแต่ว่านี่ครับเขา warp มาแล้วครับโฮบอยส์ เล่นต่อได้ไหมไปไหมเชสเอาโหแล้วจ่ายในส่วนของ option เยอะมากครับน่าจะไม่มีพอในการรับทีมจากมาเลหรือเปล่าครับออนิกกับ RQ เช็คมายิงเปิดเข้ามาก่อนโอ้โหยังเปิดเช็คดาวไม่ได้ครับวงถอยด้วยครับทำให้เกิดความลังเลเกิดขึ้นสำหรับโฮมบอยส์
แต่ว่าเหมือนจะเข้าวงไม่ได้หรือเปล่ากาลาฟี่ให้เพื่อนเข้าไปก่อนแล้วตัวเองค้ำอยู่ด้านหน้า ถ้าแบบนี้นี่อาจจะโดนประกบสองฝั่งต้องหาพื้นที่เล่นก่อนครับเข้าเสาครับจะมงเสาหรือไม่
ใช่จะถอยต้องถอยให้สุดนะครับถอยให้สุดถ้าถอยไม่สุดจะพลาดเอาดื้อๆเลยแล้วก็ยิงไล่หลังมาครับหันหลังให้ศัตรูแบบนี้ โอ้แล้วโถมแล้วครับ RQ ไปฟาร์มมาเยอะครับจากศพด้านบนและโถมเข้าไปเรื่อยๆครับตอนนี้โฮบอยต้องใช้เวลาพันยาก่อนไม่รู้จะมี timing พอไหมแล้วเขาว้าตัดมามีคนเข้าไปกับเลกาลอนครับเปิดดาวใส่สเปซหายหนึ่งตรงนี้แล้วล้วงหลังมาลูฟี่แล้วสะบัดมายังไม่โดนครับเปิดเกียร์2ไหวหรือเปล่าลูฟี่โดนขังตัวเองยื้อเวลาครับแอบงงนิดนึงแต่ว่าเนี่ยพยายามจะยื้อแล้วยื้อยังยื้อได้อยู่ RQ
โอ้ยแต่ดูครับเอานี่ครับเซตระเบิดไปครับการี
ไปครับเซต
ระเบิดไปไม่มี damage เลยครับ หาช่องว่างในการยิงอยู่ลาฟี่น็อกดาวน์อาเบก็เลเซอร์ไปได้ครับตอนนี้โฮมบอยเหมือนจะดีกว่าแต่ว่าออนิกยังไม่เสียคนนะครับพยายามจะยัดแล้วแล้ววิ่งมาคิวยังมีอยู่ด้านขวาอีกหลายคนเหมือนกันนะครับนี่ก็แกนว้ามันว้าไปว้ามาโฮมบอยจบ3ไปก่อนเลยตอนนี้อาคิวเหลือแค่2คนครับเลยกันล้อกับดัส
ลำบากมากครับช็อตนี้เล่นยังไงครับออนิกซีวีสิจะคว้า Booyah ด้วย ดูจากตำแหน่งที่ดีกว่าแล้วทาง RQ ครับกระจายกันเยอะมากแล้วปิดไปแบบไม่ยากครับออนิกส์ครับคว้า Booyah ไปอีกหนึ่งเกมในเกมที่ 4
เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย ใน 4 เกมแรกของวันที่ 2 ครับยังไม่มีทีมไทยที่คว้า Booyah ไปส่วนใหญ่แล้วเป็นอินโดหมดเลย
ใช่ครับ
อินโดฟิลิปปินส์
ใช่
อินโดฟิลิปปินส์นะ